ครับถังน้ำมันสำรองตัวรถมาประมาณ 4-5 วันแล้วครับ น้ำมันยังมีอยู่ ทดสอบมาจะไปเตรียมไปที่ทริปลาวสิ้นเดือนนี้นะครับ ขับไปขับมาก็น้ำหนักก็พอใช้ได้เลย จะดูทดสอบการเติมครับว่าสะดวกรวดเร็วขนาดไหน ใช้งานเป็นยังไงมั่งนะฮะเดี๋ยวลองเติมน้ำมันดูครับท่อเติมเนี่ยที่แช่อยู่นี้มันจะกรอบไวครับ ผมก็เลยถอดออกเก็บ นะครับถอดออกเก็บไว้ในกล่องเครื่องมือข้างรถนี่แหละนะครับ เราจะแกะออกมา โอเคนี่ครับหลอดเติมผมเก็บไว้ต้องกัน การเอาไปแช่ในแกลลอนแล้วก็มันจะกรอบใช่ไหมหมุนเกลียวออกมา หลุดแล้ว ยกออกมา หายเราก็หมุนกลับ สักกลัวมันหลุดหายเนาะเผื่อทั้งเผลอนะครับ เสร็จแล้ว เปิดฝาถังก่อน ฝาถังหลอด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  นี่เสร็จแล้ว นี่ครับผมแยกซีลออกมาตรงนี้ ขอบตรงนี้ครับ เป็นแบบนี้นี่เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้ พวกหมูหรือจ่ามันจะรั่วไหม <laughs> ใช้งานครั้งแรกครับผม ทดสอบทดสอบ น่าจะแน่นแล้วเนาะนี่จะเป็นจุก คลายอากาศนะฮะเดี๋ยวเราเติมก่อน สั้นไปหรือเปล่าวะ โอเค ได้เว้ยได้เว้ย คลาย ปุ่ม ไล่อากาศนะฮะเพื่อให้มันลงเร็วขึ้นตอนนี้น้ำมันในถังของรถก็ มีประมาณสัก10 ลิตรครับ GSA เนี่ยรุ่นนี้มัน30 ลิตรนะครับ ได้เลย เป็นแกลลอนสำหรับฉุกเฉินนะครับสมมติเราไปน้ำมันหมดกลางทางอะไรพวกนี้ หมดแล้ว5 ลิตร <laughs> จบข่าว นี่ โอเคเลย ดีกว่าเราไปใส่แกลลอนน้ำมันเครื่อง ขวดน้ำเก่าเพราะว่ามันอันตรายนะครับเพราะว่าไปกลางทางมันอาจ แตกแล้วก็ระเบิดออกมาแล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะมัน เป็นเฉพาะทางของเขาดีกว่าครับ600 กว่าบาทเอง ต้องมาดัดแปลงรถเองนะครับ แผ่นเหล็กธรรมดานะครับแผ่นเหล็กแล้วก็ นำมาเจาะรูครับ มาเจาะรูกับตัวล็อกที่เขาให้มานะครับ หลอดตัวนี้ถ้ากลัวมันเสียหายนะครับไม่ต้องเอาไปแช่นะ แล้วก็ถอดเก็บเหมือนเดิมครับเก็บในช่องเครื่องมือหรือเก็บ ตรงไหนก็ได้เพราะว่ารถ adventure เราก็ มีช่องเก็บเครื่องมืออยู่ อันนี้ก็เก็บถ่ายเหมือนเดิมเก็บใส่เหมือนเดิมก็เก็บ เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เก็บเข้าที่เดิม หมุนเก็บที่เดิม ก็ใส่ได้สองแนวนะนี่ก็ได้นี่ ก็ใส่เกลียวไปครับผม ปิดไล่อากาศ แต่เขาไม่แถมกุญแจล็อกมานะครับ ตัวแกนลอนแล้วก็ตัวล็อกแค่นั้น แล้วก็ผมดัดแปลงใส่เองครับผม นะครับ ให้ดูฮะ เป็นผลงานที่เลิศหรูอลังการ <laughs> มาก เพราะว่าใช้แผ่นเหล็ก เศษเหล็กนะฮะใช้เศษเหล็กมาตัด แล้วก็เจาะรูสี่รูตามที่บล็อกเขาให้มาข้างนอก มันจะมีตัวบล็อกยึดมาให้นะฮะ แค่นี้แหละทำแค่นี้แหละ ครับ ก็ใช้ได้เลยเนี่ย ผมทำเอง <laughs> ไปซีเรียสมันครับความสวยงามไม่มีเราไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะ ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมากมาย ขอให้มันใช้งานได้ก็พอแล้วครับ เน้นการใช้งานเนาะ